นี่ก็โดนตัดรายได้เหมือนกัน ไม่มีหนังเลย อืมยังไม่งง มีใครพูดสอนคิดถึงเราไหมเนาะ จะลงคลิปอะไรดี ถ้าผมหลุดอีกแล้วเหรอ คลิปอะไรดีคงจะต้องทำคอนเทนต์ลง ทำคอนเทนต์อะไรดีนะ ไปกิ้งตกเขาดีมั้ง <laughs> ไปช่วงเป็นน้ำแข็งเป็นอากาศเป็นไอซี่อ่ะช่วงนี้มันเป็นช่วงกอบโกยนะสามเดือนนี้ก็คือทำงาน รักและคิดถึงพี่โอ้ขอบคุณมาก อืมบางช่องก็หยุดลง เนี่ยก็มาโอ้ยทุกคนนะพี่พี่สุพี่สุพนีขอบคุณมากๆเลยพี่นีนะขอบคุณขอบคุณนะทุกคนอู้ยบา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 ยอืมโจ๊ะจ้าว่ะ เหรียญวิ่งดีมาก ก็มาโอ้ยทุกคนนะพี่พี่สุพี่สุพนีขอบคุณมากๆเลยพี่นีนะขอบคุณขอบคุณนะทุกคนอู้ยบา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 ยเงินนะอยากมีเงินต้องทำงานเออแคปชั่นนี้เลยนะคะแท้ทรูแท้ทรูนะโอเคบายบายนะขอบคุณมากๆโอ้พี่กั้งเพิ่งมาพี่กั้งสู้ๆมันเป็นช่วงกบกอบกวยจริงๆทุกคนนะเพราะว่าพระอาทิตย์จะตกดินประมาณ สามสี่ ทุ่ม แต่เนี่ยสองอาทิตย์อะสาเหตุมันเนื่องจากว่าแอนทำงานหนักนะแอนเลยไม่ได้ลงคลิป เหรียญมันเลยขึ้นก็มาแบบงงๆสิบนาทีทุกคนเก้าโมงสิบแปด ชวนกันแบบชวนกันเลยนะมาเนี่ย ห่อข้าวมากินทุกคน เนาะทำไปทำไป ทำไปจะพยายามนะคะแค่ไลฟ์สด คือโลมากๆค่าสี่ช่องคือติดลบแล้วก็ติดแดงคือแบบ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ คิดถึงคิดถึงพี่มนตรีคิดถึง ทำงานช่วงนี้คือแบบว่าไอเป็น น้ำหูน้ำตาขี้มูกไหลก็คือทำอะไรไม่ได้เนาะไปไหนก็กลัวติดเชื้อเหมือนกันไปไหนก็ มันร่างกายมันร่างกาย พักผ่อนเอาแรงเนาะ เดี๋ยวก็จะเจอกันเหมือนเดิมทุกคนเดี๋ยวจะเจอกันเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็มันเป็นสามน้ำเลยนะคะสวยๆขอบคุณขอบคุณนะเออแก้วแก้วคู่ใจแก้วคู่ใจแก้วคู่ใจจะใส่ร้อนใส่เย็นใส่น้ำแข็งนะอยู่ได้ทั้งคืนเลยนะ กันเหมือนเดิมนะคะถ้าเข้าหน้าฝนนี่เราจะจะไลฟ์ข้ามวันข้ามคืนอ่ะฮะ ไปแล้วนะไม่เอาหน้าแค่ เดือนเดียวเองนะใช่ใช่ใช่เอานะแค่เดือนเดียวทุกคนจริงๆนะสู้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 นะคะ ไม่เป็นไร ทำงานเหนื่อยนอนก็หายเหนื่อย ที่ผ่านมานะ ตอนนี้แอนพูดว่าเหรียญแอนไม่ขึ้นอ่ะ มันขยันลงคลิปมากแล้วพี่มนตรีเนาะขยันลงคลิปนนาลีเข้ามาสู่สภาพเดิมสภาพที่แอนทำงาน ทำงานแบบว่าเช้าเย็นเย็นอือหือ อีกประมาณสองสามเดือนก็ได้เจอ ทานทานทุกคนทานเนี่ยถ้ารู้ไปแปดสิบกว่านะจะได้ร้อยแล้วนะคะจะได้ร้อยละอือหือ ดีมากเลยอ่ะ คิดถึงคิดถึงพี่มนตรีคิดถึง ทำงานช่วงนี้คือแบบว่าเลยนะพี่สิริชัยนะคะขอบคุณมากๆเลยทุกคนนะเอ่อยี่สิบแปดสองนาทีทุกคนพี่หนุ่มสวัสดีค่ะพี่หนุ่มภูไทยทุกคนสองนาทีแอนจากพี่จอยนะพี่จอยแอดเวิร์ดอันนี้ขอบคุณมากๆพี่วีรภาพพี่มนตรีนะคะแล้วก็น้องวุฒิเนาะแล้วก็ <coughs> อ่าพี่สุพรรณี กินกาแฟจังเลยอ่ะ ไม่กินกาแฟแล้วไม่มีแรงทุกคน หมดเลยหมดเลย อืม แต่ว่าเหรียญวิ่งงงมาก เราไม่ได้ไลฟ์เราคิดถึงเพื่อนมากเลยสบายดีพี่สบายดีมันเป็นหน้าร้อนแอนทำงานนะเออเหมือนเข้ามาสู่สภาพเดิมพี่ คนมา กินหลายอย่างพร้อมกันได้ไหม อุ้ยน้องวูดสวัสดีครับสวัสดีครับคิดถึงคิดถึงทุกคน มันเป็น summer นะแล้วมันเป็นวันชาติเพื่อนกันแบบเพื่อนกันเลยนะมาเนี่ยอือ ห่อข้าวมากินทุกคนอ้าวคิวต่อไปเขาก็หิวข้าวเหมือนกันทุกคนนะแอนไปนะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณพี่จอยแอดเวิร์ดขอบคุณพี่นพนารีขอบคุณบ่าววุฒินะขอบคุณเดือนที่เราต้องทำงานนะอือฮึใช่มันเป็นสามเดือนที่ถ้าพูดภาษาบ้านเราคือมันเป็นสามเดือนที่ต้องกอบ กอบโกยทุกคนเพราะว่าคนนะ เราเราลูกข้าวเหนียวนะเราไม่กินข้าวเราอยู่ไม่ได้ เราต้องกินข้าวเราต้องมีข้าวกินสวัสดี นานมาทีทำงาน นอนให้ฉ่ำดากไปเลยนะออเรนออเรนโอ้สวัสดีค่ะอุ้ยนี่เจอกันที่บ้านเขานะคะออเรน สวัสดีทุกคนนะสวัสดีนะขอบคุณพี่สิริชัยมากๆเลยเอานะทุกคนนะสู้ๆสู้ๆอีกเดือนสองเดือนเองเดี๋ยวก็ได้หยุดละเงินนะอยากมีเงินต้องทำงานเออแคปชั่นนี้เลยนะคะแท้ทรูแท้ทรูนะโอเค bye bye นะขอบคุณมากๆโอ้พี่กั้งเพิ่งมาพี่กั้งว่าต้องทำงานจริง อ่ะทุกคนอันนี้จะลงแล้วนะ จะไปแล้วนะโอ้เนาะเราเคยไลฟ์สู้ชีวิตมากนะก็ลงคลิปโฆษณาไม่เข้า ของแอนก็ไม่มีหนังนะพี่มนตรี ล้างมือก่อนล้างมือก่อนของเวลาของใช่ใช่ใช่พี่ก้างติด นอนให้ฉ่ำดากไปเลยนะออเรนออเรนโอ้สวัสดีค่ะอุ้ยนี่เจอกันที่บ้านเขานะคะออเรนเดือนที่เราต้องทำงานนะ ใช่มันเป็นสามเดือนที่เอ่อถ้าพูดภาษาบ้านเราคือมันเป็นสามเดือนที่ต้องกอบ กอบโกยทุกคนเพราะว่าไม่ได้คุยอะไรเลยนะ เพราะว่ามันเป็นอาทิตย์ที่มัน เป็นอาทิตย์ที่มันสู้ชีวิตมาก สิบนาทีอันนี้ค่ะทุกคนมากินทานข้าวนะ อุ้ยน้องวูดสวัสดีครับสวัสดีครับคิดถึงคิดถึงทุกคน มันเป็น summer นะแล้วมันเป็นวันชาติอันก็ลงคลิปโฆษณาไม่เข้า ของแอนก็ไม่มีหนังนะพี่มนตรี ตั้งแต่เหรียญไม่ขึ้น น่าจะมีคลิปที่ ยอดวิวมันขึ้นคลิปที่ลงไว้แล้วพี่มนตรี นาทีละสิบนาทีละแอนจะไปแล้วค่ะขอบคุณพี่กั้งมากๆอู้ใจทุกคนไปแล้วนะสิบห้านาทีแล้วทุกคน อย่าไลฟ์สด เหรียญไม่ขึ้นเลย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง วิวก็ได้อยู่นะ สองสามร้อยอยู่นะวิวอะ ที่ผ่านมานะ ตอนนี้แอนพูดว่าเหรียญแอนไม่ขึ้นอะ มันขยันลงคลิปมากนะพี่มนตรีเนาะขยันลงคลิป สิบนาทีสิบนาที มากเลยขอบคุณคิดถึงเหมือนกันนะบ่าววุฒิขอบคุณขอบคุณ มากันตั้งแต่เพื่อนกันเลยเออเกอกันเกอกันนะคะ วุฒิเกอพี่แอนนะเราเป็นเกอกันเออ ขอบคุณพี่พี่ซับพี่ลมนะเออลืมอีกแล้ว พี่นารพัฒน์มะเขือเปราะนะขอบคุณมากๆนะคะพี่สุวารีก็ไปแล้วนะไม่เอาหน้าแคบ เดือนเดียวเองนะใช่ใช่ใช่เอานะแค่เดือนเดียวทุกคนจริงๆนะสู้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 นะคะเราไม่ได้ไลฟ์เราคิดถึงเพื่อนมากเลยสบายดีพี่สบายดีมันเป็นหน้าร้อนแอนทำงานนะเออเหมือนเข้ามาสู่สภาพเดิมที่ในเป็น น้ำหูน้ำตาขี้มูกไหลก็คือทำอะไรไม่ได้เนาะไปไหนก็กลัวติดเชื้อเหมือนกันไปไหนก็ มันร่างกายมันร่างกายนาทีละสิบนาทีละแอนจะไปแล้วค่ะขอบคุณพี่กั้งมากๆอู้ใจ ทุกคนไปแล้วนะสิบห้านาทีแล้วทุกคน สามสี่ทุ่มยังไม่มืดเลยทุกคนนะแล้วก็มันเป็นช่วงหน้าร้อนพอหน้าร้อนนี่เราจะมีกำลังนิดนึงพอหน้าหนาวนี่เราจะเป็นไข้เป็นหวัดเป็นเอาลูกข้าวเหนียวนะคะเราต้องห่อข้าวมากินทุกคนห่อมาสองกล่องนะคะข้าว ก็จะเป็น มื้อ จริงๆจริงๆเป็นน้องรักเลย
Sorry, Annie.
อือฮึอือฮึอือฮึ พี่นี่หวัดดีนี่มาดูอะไรกินข้าวเออใช่ใช่